สวัสดีค่ะ คุณครูและนักศึกษาที่รักทุกคน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านจิตอาสา กศนเขตจตุจักร นะคะ จะเห็นว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด นักศึกษาคงได้รับความรู้ในการที่ครูได้สอดแทรกในการจัดการเรียนพบกลุ่มในแต่ละสัปดาห์ไปแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นออนไลน์ แต่อาจจะได้จากโครงการและได้จากโครงการพัฒนาผู้เรียนควบคู่ไปกับจากการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ ด้วยนะคะ ซึ่งโครงการ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านจิตอาสา โครงการทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งสองโครงการก็มีความเชื่อมโยงกันนะคะพอเรามีจิตอาสาก็ถือว่า ทำความดีด้วยหัวใจนั่นเอง นักศึกษาสามารถที่จะไปทำความดีและมาบันทึกความดีอยู่ในสมุดความดีที่ ได้แจกให้คุณครูไปมอบให้นักศึกษาแล้วนะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โครงการจิตอาสาโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านจิตอาสาในวันนี้จึงมีวิทยากร ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการก็ประกอบไปด้วย อาจารย์ธัญพรโพธิเวชกุลเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ และก็มาให้ความรู้ในเรื่องประวัติความเป็นมาจิตอาสาพระราชทาน อาจารย์จารุวรรณนงพรมมา มาให้ความรู้เรื่องความหมายประเภทของจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ อาจารย์เกตกนกคล้ายเคลื่อน มาให้ความรู้เรื่องโครงสร้างการบริหารจัดการโครงการจิตอาสาพระราชทาน อาจารย์รริพัฒน์ตะวิชัย จะมาให้ความรู้เรื่องคุณสมบัติและการรับสมัครจิตอาสาพระราชทาน นะคะ นักศึกษาก็เรียนรู้จากออนไลน์จากวิทยากรผู้ให้ความรู้ หลังจากเสร็จสิ้นการเรียนรู้แล้วนักศึกษาก็ทำแบบทดสอบนะคะ เป็นแบบทดสอบ สี่ตัวเลือก สามสิบข้อ เมื่อนักศึกษาทำแล้วก็ผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนด นักศึกษาก็จะได้เกียรติบัตร เกียรติบัตรตรงนี้นะคะ นักศึกษาสามารถที่จะมาขยายเป็นเรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองนะคะ ก็ เมื่อได้ไปเกียรติบัตรแล้วก็แจ้งให้กับคุณครูผู้รับผิดชอบนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาตั้งใจเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีความดีด้วยนะคะ แล้วก็ต้องให้รู้จักพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ให้พบกับวิทยากรได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคณาจารย์และนักศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านจิตอาสาของกศนเขตจตุจักรค่ะ การเรียนการสอนนะคะนักศึกษาคงได้เล่าเรียนเกี่ยวกับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะนักศึกษาคงยังจะต้องทำความดี เพราะเราใฝ่รู้คู่คุณธรรมนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือของจิตอาสา ครูเข้าใจว่านักศึกษาคงได้รับหมดแล้วทุกคนนะคะ ในภาคเรียนนี้ การทำความดีนั้นเมื่อจบภาคเรียนแล้วเราคงจะต้องทำความดีกันต่อไป ซึ่งครูก็มีหนังสือเกี่ยวกับบันทึกความดีให้กับนักศึกษานะคะ ในขณะที่นักศึกษาได้ทำความดีดูคู่มือการทำจิตอาสาแล้ว นักศึกษาก็สามารถบันทึกความดี ไว้ในเล่มนี้ได้ตลอดนะคะ เราทำความดีได้ตลอดไปนะคะ แม้ว่าเราจะ สิ้นเทอมแล้ว ในฐานะที่ ครูเป็น เจ้าของโครงการผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะคะ ครูก็อยากจะฝากให้กับนักศึกษาทุกคนนั้น นอกจากจะศึกษาเล่าเรียนแล้ว ครูก็อยากจะให้นักศึกษานั้นได้ทำความดีไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นจิตอาสาที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพร ธงทิเวชกุล ครูกศนตำบล และเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำ รุ่น สี่ทับหกสอง รหัส สี่ บี หนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ วันนี้จะพูดถึงความเป็นมาของจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนนั้นมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุข และประเทศชาตินั้นก็มีความมั่นคงยั่งยืน โดยมีหน่วยงานราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกันกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน และได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ มีหน้าที่ควบคุม อำนวยการและประสานการปฏิบัติ เพื่อให้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ถูกต้อง ตามพระราชนโยบาย ในระยะเริ่มแรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชปณิธาน ในการบำเพ็ญประโยชน์พื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิต เป็นการทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยหน่วยงานทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกันดูแลและพัฒนารักษาพื้นที่จากชุมชนเล็กๆ รอบพระราชวังดุสิต ขยายสู่พื้นที่โดยรวมของประเทศในการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานที่แน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นมั่นคงและเป็นปึกแผ่น มีความรักความสามัคคี และประชาชนนั้นมีชีวิตที่อยู่ดีกินดีขึ้น ด้วยมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆ ในการบำรุงทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาขึ้นในครั้งแรก เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงเรียนสุโขทัย เขตดุสิต กทม โดยมีพระราชนโยบายให้เริ่มจากจุดเล็กๆ ไปใหญ่ โดยเริ่มจากการดูแลรักษาบ้านและบริเวณรอบบ้านของตนเองให้สะอาดก่อนค่ะ จึงเกิดโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้มาพบกับอาจารย์จารุวรรณ นงพมานะคะครูกศนเขตจตุจักรค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ ความหมายของจิตอาสานะคะ จิตคำว่าจิตเป็นคำนามหมายถึงใจสิ่งที่มีหน้าที่รู้คิดและนึกนะคะอาสาเป็นคำกริยาก็หมายถึงแสดงตัวเข้ารับธรรมนะคะจิตอาสาจึงหมายถึงจิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะเราได้ช่วยสาธารณ ประโยชน์ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น มีความทำให้เรามีความสุขได้รับการช่วยที่ได้รับความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นจิตที่ไม่นิ่งดูดายนะคะแล้วเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมากับผู้กับผู้คนเป็นจิตที่มีสุข มีที่เราได้ทำความดีเราได้เห็นน้ำตาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเป็นจิตที่เปี่ยมสุขด้วยบุญนะคะคือการ คือแสงเยือกเย็นและเป็นพลังความดีอีกทั้งยังช่วยลดอัตราความเป็นตัวตนของเราเองต่อไปเป็นความหมายของคำว่าจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะความหมายของจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจหมายถึงประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะในทั้งต่างประเทศที่สมัครใจในและต่างประเทศสมัครใจช่วยผู้อื่นยอมเสียสละแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานเป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจค่ะ ต่อไปนะคะจิตอาสาตามพระ ราโชบายนะคะเราก็จะออกแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้นะคะประเภทที่หนึ่งคือจิตอาสาพัฒนาได้แก่กิจกรรมที่จิตอาสาพระราชทานมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์ในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพรวมทั้งสาธารณสุขด้วยนะคะ และ จิตอาสาพัฒนานี้เราก็จะแบ่งเป็นตามภารกิจงานได้แปดกลุ่มงานนะคะดังนี้ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็งประชามีสุขก็หมายถึงนะคะกลุ่มงานจิตอาสาที่มีความกิจกรรมสาธารณประโยชน์อาทิเช่นการขุดคลองลอกคลองการดูแลความสะอาดและก็ความ ความเรียบร้อยของสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็จัด อย่างเช่นผักตบชวาการปลูกต้นไม้รวมทั้งการพัฒนาโครงการต่างๆที่สร้างความเป็นอยู่ของชุมชนให้เข้มแข็งนะคะประชาชนก็จะมีความสุขอย่างยั่งยืน ค่ะประเภทที่สองนะคะ จิตอาสาด้านการประดิษฐ์และเผยแผ่งานศิลปาชีพนะคะก็หมายถึงว่ากลุ่มจิตอาสาที่นำความรู้ด้านศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเผยแผ่และ ถ่ายทอดเพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สามนะคะจิตอาสาฝ่ายกิจกรรมการแสดงและนิทรรศการนะคะก็หมายถึงว่ากลุ่มงานของจิตอาสาที่ปฏิบัติงานสนับสนุนในการจัดงานหรือกิจกรรมการแสดงและมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเพื่อการเผยแผ่ราชกรณียกิจและเผยแผ่ กิจกรรมจิตอาสาอย่างเช่นการแสดงดนตรีบริเวณลานพระราชวังดุสิตการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวแล้วก็ งานเฉลิมเกี่ยวกับด้านมหาสงกรานต์ตำนานไทย กลุ่มงานกลุ่มงานที่สี่นะคะ จิตอาสาฝ่ายแพทย์และสาธารณสุขนะคะ เราก็หมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่ปฏิบัติสนับสนุน ช่วยเหลืองานอำนวยความสะดวกแก่แพทย์พยาบาล รวมถึงช่วยอำนวยความสะดวกในด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพค่ะ ค่ะ กลุ่มงานที่ห้านะคะ จิตอาสาฝ่ายทะเบียนและข้อมูล หมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่ให้คำแนะนำและให้ความอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาลงทะเบียนจิตอาสา กลุ่มงานที่หกนะคะ จิตอาสาฝ่ายส่งเสริมกำลังบำรุงและสนับสนุน ก็หมายถึงว่ากลุ่มงานจิตอาสาที่สนับสนุนอำนวยความสะดวก ดูแลความเรียบร้อย จัดหาหรือบริการด้านอาหารเครื่องดื่มให้กับประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาที่เข้าร่วมปฏิบัติงาน กลุ่มงานที่เจ็ดนะคะ จิตอาสาฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ก็หมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่ช่วยงานประชาสัมพันธ์ และให้บริการข้อมูลในการจัดกิจกรรมจิตอาสา รวมถึงช่วยดูแลต้อนรับประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ กลุ่มงานที่แปดนะคะ จิตอาสาฝ่ายรักษาความปลอดภัยและจราจร หมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่สนับสนุนและช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนนะคะ การแนะนำเส้นทาง การแจ้งอุบัติเหตุ การจราจรให้กับพนักงานทราบ จิตอาสาตามพระราโชบายนะคะ ที่แบ่งเป็นสามประเภท ประเภทที่สองนะคะ จิตอาสาภัยพิบัตินะคะ ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเฝ้าตรวจเตือนและเตรียมการรับรองภัยพิบัติทั้งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและเกิดขึ้นจากสาเหตุอื่นๆ ที่ส่งผลให้กระทบต่อประชาชนในพื้นที่โดยรวมและการเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยพิบัติดังกล่าว เช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย เป็นต้น ประเภทที่สามนะคะ จิตอาสาเฉพาะกิจค่ะ ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์ให้ปฏิบัติในงานพระราชพิธี การรับเสด็จในโอกาสต่างๆ เป็นการใช้กำลังพลจิตอาสารวมปฏิบัติกับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาร่วมงาน ทั้งในการเตรียมความพร้อมสถานที่หรือการฟื้นฟูสถานที่ภายหลัง การปฏิบัติในพระราชพิธีและการเสด็จนั้นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ค่ะ ในส่วนของอาจารย์จารุวรรณนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ต่อไปนักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของการบริหารโครงการจิตอาสากับอาจารย์เกียรติกนกนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวเกศกนกคลายเคลื่อนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโครงสร้างและการบริหารจัดการโครงการจิตอาสาพระราชทาน โครงการจิตอาสาพระราชทานมีโครงสร้างและการบริหารการจัดการดังนี้ เพื่อให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมทุกกลุ่มงานที่รับผิดชอบตามพระราโชบาย จึงได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ภารกิจ ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานในด้านเศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยา การการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน รวมทั้งการป้องกันบรรเทาและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติ เพื่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ประชาชนมีสุข ตามแนวทางโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย มีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ สอง การแบ่งมอบ เป็นหน่วยดำเนินงานตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน สาม ขอบเขตความรับผิดชอบและหน้าที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง ติดตามและส่งเสริมตลอดจนให้การสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และภาคประชาชนในการพัฒนาประเทศ ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน สอง วางแผน ดำเนินการและประสานงาน ในการป้องกันบรรเทาและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติ รวมทั้งฟื้นฟูพื้นที่จากสภาพภัยพิบัติ สาม ดำเนินการฝึกอบรมและพัฒนาขีดความสามารถของจิตอาสา และผู้ที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน สี่ จัดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม สี่ การจัดศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ประกอบด้วยสำนักงานผู้บังคับบัญชาศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และส่วนงานจำนวน สาม หน่วยงานดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการจิตอาสา สอง โรงเรียนจิตอาสา สาม กองกำลังจิตอาสา ห้า สำนักงานผู้บังคับบัญชาศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มีหน้าที่ควบคุม บังคับบัญชา ปกครอง และกำกับดูแลการปฏิบัติงาน โครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย หก ฝ่ายอำนวยการจิตอาสา มีหน้าที่วางแผนอำนวยการประสานงาน และกำกับดูแลการปฏิบัติงานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย เจ็ด โรงเรียนจิตอาสา มีหน้าที่ให้การฝึกอบรมและศึกษารวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อให้เป็นกำลังหลักในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ แปด กองกำลังจิตอาสา มีหน้าที่ควบคุม บังคับบัญชา อำนวยการ และกำกับดูแลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการและประชาชนจิตอาสา ที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ของครูก็มีจบเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวลีพัฒน์วิชัยเป็นครูกศนตำบลนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องคุณสมบัติและการรับสมัครจิตอาสาพระราชทานค่ะ การรับสมัครและการลงทะเบียนนะคะ คุณสมบัติเบื้องต้นของจิตอาสาพระราชทานมีสี่ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีสัญชาติไทยหรือผู้ที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมาย สอง ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง สาม ไม่เบียดเบียนเวลาราชการ สี่ ไม่เสียการเรียนค่ะ ลักษณะที่พึงประสงค์ของจิตอาสาพระราชทานมีเจ็ดประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทนคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง สอง มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน สาม มีวินัยและความรับผิดชอบ เคารพกฎหมายบ้านเมือง สี่ มีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อย ห้า ไม่ดื่มสุราหรือสารเสพติดอื่นใดในขณะปฏิบัติงาน หก มีจิตใจเข้มแข็ง และมีทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวม เจ็ด รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงาม ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่ค่ะ การแต่งกายของจิตอาสาพระราชทาน แต่งกายด้วยเสื้อพระราชทานหรือเสื้อสีสุภาพที่ไม่มีการระบุหน่วยงานอื่น องค์กร กลุ่มบุคคลใดๆ ในกรณีที่นักศึกษาสามารถแต่งกายด้วยเครื่องแบบ หรือสวมใส่กระโปรง หรือกางเกงของสถานศึกษาได้ สวมหมวกแก๊ปและผ้าพันคอที่ได้รับพระราชทาน ติดบัตรประจำตัวจิตอาสา โดยการแต่งกายด้วยความรัดกุม เพื่อให้มีความคล่องแคล่วในการปฏิบัติงาน โดยมีข้อระวังคือ จิตอาสาที่ลงทะเบียนถูกต้องเท่านั้น ที่สามารถแต่งกายตามที่กำหนดข้างต้นได้ ชุดเครื่องแบบจิตอาสาไม่เป็นมรดกตกทอด ไม่สามารถมอบต่อให้ผู้อื่นได้ ห้ามทำเลียนแบบเนื่องจากมีลิขสิทธิ์ตามกฎหมายและห้ามจำหน่ายจ่ายแจกค่ะ โครงการจิตอาสาที่สำคัญมี สาม โครงการนะคะ หนึ่ง โครงการจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่า สอง โครงการจิตอาสาพัฒนาคลองเปรมประชากร และ สาม โครงการท่อลอด ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ ค่ะ ส่วนสถานที่ติดต่อจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ คือศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานค่ะ สุดท้ายนี้ครูหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจแล้วนะคะ